สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อฮะ เมาเลย โอ้ สิแปดโมงก็ได้ บอกมาแต่เช้า จังว่า มื้อนี้งดรับงานเนาะพี่น้องเนาะ งดรับงานเครื่องเสียง มื้อนี้สิพากันไป relax พากันไปเที่ยวเนาะพี่น้องเหมารถไปเที่ยวเนาะสิไปเที่ยวธาตุโพนไปเที่ยวแก่งกระเบ้าเนาะพี่น้องอยากไปสวนน้ำอยู่สะหวันนะเขตแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ถาเบิ่งว่าสิได้ไปจักบ่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อยากไปหาซื้อต้นมงต้นไม้มาปลูกนำแน่เนาะพี่น้องพวกต้นมงต้นม่วงอย่างแบบนี้นะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะรอรถมารับเนาะ อันนี้แหละข้อเสียของการ <laughs> บ่มีรถส่วนตัว ต้องเหมารถไปเนาะพี่น้องค่ะเหมารถก็ สามพัน บาทพอดีพี่น้องค่อนข้างสิแพงเนาะ นี่เฮาก็ไปแต่ในครอบครัวเฮานี่แหละพี่น้องส่วนคนอื่นไปเขาเจ้าก็บ่ไปนำเนาะ อ่า เขาเจ้าก็ติดธุระผู้ใดก็ได้เพราะมันเป็นมื้อสุดท้ายของสงกรานต์หั้นนะผู้ใดก็อยาก ขอขมาพ่อแม่แน่อยากไปธุระหันนี้นี่นั่นเนาะ โหสละก็ หยุด งดรับงานมื้อนี้ บุญจันทร์เอ็นคอร์ดก็คือบ่ได้รับงานเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็เลยไป relax ก่อนมื้อนี้ไปหาทงหาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่สาวกับพี่เขยเพิ่นสิพาไปเที่ยวเพิ่นเหมารถเนาะพาครอบครัวไปเที่ยวนี่แหละไป ไปเบิ่งกันว่า ที่ท่องเที่ยวอยู่ฝั่งลาวสิเป็นแบบใดเนาะ ไป มาแล้วเนาะพี่น้องรถก็ได้ รถมาแล้วเหมารถสองแถวเนาะพี่น้องเนาะ ไปขึ้น กำลังมาใส่เสื้อผ้าผู้โดยสารเขาเต็มรถละ <laughs> ผู้โดยสารเขาเต็มรถแล้ว ยายหอมนี่กับน้องไผ่ไปก็อยากไปน้ำเลยเนาะ
จะไป ธาตุโพนก็ได้ไปไหว้เพิ่น
ไปไหว้ธาตุโพน
เออ
กินนมกันอยู่นี่แหละ
พอไปอัน นี่
เป็นหยัง
ไปเมาจะไปนอนเกือบ
แมนแมน เราบ่คือนั่นเราบ่ปกติ
เผาไปหาพวก
นี่พี่น้องผู้โดยสารเฮาเตรียมพร้อมแล้วเด้อ มีสาวสวยมานำหนึ่งคนนี่สาวลินทอง
ไฟดำยาวๆของ
มาจากกรุงเทพฯได้นี่
หานำเรา
ผู้บอกทางก็บ่ได้เคยมาจากเถื่อคือกัน เคยพากัน
โตเขาเห็นไหมซะแล้ว
นี่
ไปหา
บ้านดงโพสีพี่น้อง ทางแวะธาตุโพนเนาะ บ้านเนาะกำลังที่ใส่คำว่าไม่ได้อ้ำฉันหรอก เดี๋ยวก่อน กำลังจะว่าไม่ได้อ้ำฉันหรอกก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นงานผูกแขนเด้นี่ แล้ว หอดแล้วพี่น้องเขารับเงินบาทอยู่ดอกเก้ เขารับอยู่ดอก เออ เขากะว่าหกแสนสามสิบไปแล้วเขาเคยแลกกับหกแสนสามสิบ หอดธาตุโพนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พระธาตุโพน อันนี้ก็หอดธาตุโพนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เขาก็กำลังที่เขาไปไอ้ ไหว้พระเนาะพี่น้องเนาะ คนก็มาหลายหลาย รถเต็มเลยเนาะพี่น้อง มาขอพงขอพรเนาะพี่น้องเนาะ พี่สาวสลาเพิ่นจะมาขอลูกเพิ่นอยากได้ลูกเนาะ เขาว่า นั่นแล้วอ๋อไม่ใช่เลย โอ้เขาอย่างก่อนแล้วเขาเห็นเขาไปก่อน <laughs> เขาอยากได้ลูกเขาจะมาขอลูก เขาเจ้าอยากได้ลูกเขาว่าได้ลูกจะเถื่อเนาะพี่น้อง ก็เลยมาขอลูกนำ พระธาตุโพนเนาะ ไป สองปีแล้วเด้บ่ได้มา สองปีแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้มา ปีนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาเนาะพี่น้อง วัดเพิ่นก็สวยงามอยู่เด้วัดใหญ่เนาะ อันนี้ก็กำลังสร้างใหม่เนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมา มาเด้อมาเด้อ โดย เออ มันละล่าเรื่อง <laughs> อันนี้ก็บอนที่แบบบูชาเอาน้ำขี้มินบูชาเอาคันหมักเบงเนาะ
อยู่ดีมีให้ความเป็นคุณเดียวไม่หลับมาพบแต่เรื่องให้เงิน ให้เป็นกับว่าอะไรที่แสนแบบนี้เขาให้เกี่ยวนี้ให้โจทย์ไปทางทางข้างในอย่ามาเบียดปรารถนาที่จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะได้อย่างไรขึ้นมาพยายามให้เดี๋ยวเรื่องเกี่ยวนี้
เอาคนละคนละอันนั้นบ่ คนละอันบ่ดอกไม้กับอันน้ำหอมคนละอันบ่
ไม่
คนละคนละเจ้าบ่
ขึ้น
พันดอกไม้
โดย
ติดประกาศได้ไหมเด้อ
อันนี้อันนี้นี่นี่ดอกไม้นี่พี่น้องได้แล้วดอกไม้ถูกเทียนเนาะ
ขอเดินทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะขอมาพบเจ้าแต่แทนผู้หลง
ไปไหว้พระแล้วก็
จิตไปเข้าไปโปรไป
อ้า อย่าจับ
ครอบครัวให้อยู่ดีมีให้เป็นสุขเย็นให้มีแต่อายุวันนาสุขาพลามันนี้
ปะปะปะลูกปะ มันจะหัก ป้าถือน้ำเพาะอะไรป้า
สาธุ
มาพติซื้อเนี่ย
พลันท่องไปเด้อไปเด้อ
บ่ถือแต่ถุงเออ
เอาพี่น้องเข้ามาจากทางไกลทางไกลมาทางใดก็แล้วแต่หอดมาถึงแล้วหากบ่มีดอกไม้ธูปเทียนหากบ่มีดอกอ่าน้ำอบน้ำหอมเนาะไปเอา
อันนี้ก็ ทุกคนที่เขามานี่ก็ต้องใส่ผ้าถุงเด้อคนที่เป็นแม่ยิงอ่ะต้องใส่ผ้าถุงเนาะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งของงานสงกรานต์ของเราเนาะ เขาเอิ้นว่าปีใหม่ลาวเพิ่นว่า ขอพรวัดเก้าวัดสิบวัดก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ ทีมงานเฮาเนาะพี่น้อง
เพื่อบุญเพื่อกุศล
เออ
มาฮอดมาถึงแล้วก็ได้มาเป็นเจ้าภาพของพระธาตุโบราณนี้ก็ไม่แล้ว
กับบรรยากาศอยู่ด้านในเนาะพี่น้อง
ใจบุญ ข่าวที่คือว่า
คนกับพากันหลั่งไหลมาเนาะเพราะมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายมื้อสงกรานต์วันที่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ
บอกมาจากว่า บ้านโพธิ์ไก่นครไปสอนบริหารเป็นประเทศที่ตั้งใจเพิ่น
ปักถูกแล้วเขาจะออกมาโพส
เออลูกจ้า แน่ ลูกจ้า
มาใส่ใส่ของผ่อน
ลูกจ้า
ต้องมาจูดธูปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้าอย่าเฮ็ดหน้ามันนะ
เอามาของเจ้านายคนสิจูดให้มา เริ่มใหม่ทุกพี่บอ <coughs> ไปย่างไปนะเขาเจ้า ฮะ
เจ้าผ้ายางไม่ท่าเจ้าคือ
เอ้าเขาเริ่มรอบแรกค่ะดิ
โอ้โห
เขาก็ได้จักรอบแล้วเขาสิไปไปตามเขาได้จังใด
ทางนี้รอบทางใดพ่อ
ฮ้อนเลย
ไปยังยัง
ไปผมกลับขึ้น
โอ้เจ้ายังย่างมาแล้ว
แล้วเขาสินับได้ไดเลย
รอบหนึ่งสามรอบ
อีล่ะพิงกี้เจ้าขึ้นมาน่ะแท้ผู้ไปน้ำลุงไปผู้ ไปน้ำลุงไป
อย่างลูกยัง
เอา จะมาให้แม่อุ้มได้ คนหน่อยก็ดีดาพี่น้องเลยไปจับลุงเลย เขาไปจบอยู่พุ่นคือได้รอบหนึ่ง กำลังได้รอบหนึ่ง นี่พี่น้อง อย่างอ้อม อ้อมโบสถ์บอกเจ้าเอิ้นเอิ้นโบสถ์ว่าหรือเอิ้นพระเลย
อ่า
อ้อมธาตุ อย่างอ้อมธาตุเนาะพี่น้องฮะก็ได้รอบหนึ่งอันนี้รอบที่สองเด้อนี่ <laughs> แล้วนี่รอบที่สองเอ้า นี่มีฝรั่งคือกันพี่น้องนึกว่ามีแต่ลุงมาตินเฮาได้ มีลุงคิดว่ามีมีแต่ลุงมาตินเฮามีฝรั่งนำอยู่เด่น
หลายคนเลย
เออหลายคนอยู่เนาะพี่น้อง ฝรั่งเฮาก็มาเที่ยวนี่ลุงมาตินเฮาก็มาเที่ยวเอานี่ใส่อะไรปะหน่อยไปบ่ถาผัวเลยนะทั้งนั้น ไปใส่เลย ยายหอมหอดแล้วคุณหอมสามรอบว่ะติ
ว่าละ
ฮะ
หอบเดียวนั่นละ
เราเมื่อยแล้ว โอ้เป็นยังดอกเป็นยังดอก ยายหอมหอดอันยายหอมเขาแล้วพี่น้องเดี๋ยวฮอเรืออีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เอาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
อืม
เอาให้สุด
เอาให้สุดเนาะ <laughs> คนก็หลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งทูบเฮาก็สิเบิดแล้วเนาะพี่น้องพอสามรอบเด้ ไปย่างอีกรอบหนึ่ง
กลับมาบัดนี้
วัดคูบ้านคูเมืองสวรรณเขตเด้พี่น้องธาตุโพนนี่เป็นธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ระดับหนึ่งอยู่เด้ แล้วแต่ความเชื่อเนาะพี่น้อง มันฮอดเราแม่นความเรา มันฮอด ครบแล้วบัดนี้ เดี๋ยวขอไปไหว้พระกันเนาะ โอ้สองพ่อลูก ส่วนนั้นน้องค่ะไปอันน้ำลุงแล้วน้อง มาบนครอบครัวเลยเหมือนนี่นั่นนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันเนาะแดดแดดมื้อนี้หมู่บ้านยังบ่บ่ได้แดดเด้พี่น้อง
นี่ได้หลังเขา
คันข้องลั่นข้องก่อนสามบาท ลั่นข้องก่อนสามบาท อ่ะโอเคลั่นไปเลย อืม
อ่า ถึงสวรรค์เด้อ
โอ้ย เฮงเฮงรวยๆแต่ว่า
เฮงๆรวยๆ อ้าว ก็ต้องเอ
ขึ้น
อนุญาตสวรรค์ก็ตัว
อ๋อ
ก่อนที่เฮงสิรวยกัน
มาพี่น้องเขามานั่ง ไหว้พระอยู่นี่เนาะว้าวตัวขนาดสาดยังห่อนเลย คุณแพท
มึงไม่ใช่ในการ อะไรวะแม่ บิวออฟ อย่าอย่าอย่า
ครับสองเบื้องเลย
มาพี่น้องเดี๋ยวเรามาส่งผักกันพี่น้อง
อืม อืม
เดี๋ยวมาส่งผักกันเนาะ
ไหว้พระก่อนแล้วแม่
เราต้องต่อตาม
ก็บอกมาตามกับเจ้าพี่ เออ กันพี่น้อง นี่
ลงน้ำผาเนาะพี่น้อง เย็น ดีไม่แห้งเด้อ แห้งปีใหม่ผ่านปีใหม่ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่ผ่านเข้ามาอ่ะเฮงๆรวยๆปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ได้พี่น้องคนหลายบ่อันนี้ก็เทศกาลสงกรานต์อยู่บ้านสละเนาะอยู่เมืองอยู่แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเวลาเฮาไหว้พระอิหยังแล้วเฮาก็จะมาสรงน้ำพระแบบนี้เนาะพี่น้อง คนก็ค่อนข้างหลายเด้พี่น้อง ยังพากันแบบมากันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ให้แพตตี้เขาไปอันนี้ ฝรั่ง
นี่คือพระธาตุโพน พระธาตุเก่าแก่ เด้
ส่วนนี้ก็เป็นจุดอันที่เขาเจ้าถ่ายรูปกันเนาะพี่น้อง อันนี้เขาจะเขาเจ้าถ่ายรูปกันเนาะ คนที่แบบว่าไอ้ถ่ายรูปนี่ก็ค่อนข้างที่ได้เงินเด้พี่น้องเลย ถ่ายเป็นที่ระลึกนะแต่สละบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง ปะปะ อยู่พุ่นบ่ ไปอยู่น้ำน้องก็ได้ไป
ไปอยู่น้ำนอง
อันนี้ก็เป็นหอกองเนาะพี่น้องนี่ เป็นหอกอง
เสียงฟรีบ่
มีลอตเตอรี่มาขายนำเด้อพี่น้อง ใบเท่าใดนี่นะ
ใบละร้อยเศร้า ชุดละหกร้อย
ชุดละหกร้อย
ใบสามร้อยแบ่งครึ่งชุด
โอ้มีแต่หัวชุด
แบ่งได้อยู่ เอาใบหนึ่งก็ได้เนี่ยพวกถือว่าภาพส่วนที่แบ่งให้ใบหนึ่ง
ใบละร้อยซาว
ใบละแสนใบละร้อยห้าสิบ
เอาพอแล้วที่หนึ่งเจ้า
<laughs> มีหวยไทยมาขายนำเด้พี่น้องลอตเตอรี่ไทย เออเขาก็บ่มีเงินหน่อย มีแต่ใบสองพันใบเดียวนะ ก็หายจันไปเลย มีแต่ใบสิบแล้ววันนี้ว่าที่สิใส่ใบสิบ
โอ้บ่ได้
ฮะ
เดี๋ยวไปให้กินข้าว
ยังไม่ทันกินข้าวเลยบ่มีแห้ง
บ่แม่นมือบ่ยา
มือบ่ยา โอ๊ยไปตาสิได้อยู่บ่เด้
บ่ได้ครับ
บ่ได้แล้ว
บ่ได้บ่เสียงสิ เสียงสิ
บอมันเป็นชุดสี่ใบ ไว้ใบเดียว ไว้สีดำ รางวัลบ่ได้ลูกพี่รางวัล
ได้กันที่เท่าใดได้กันที่เท่าใด ฮะ หก บ่มีบ่ เป็นลูกลุงหรือเป็นลูกพ่อ หากินข้าวกินน้ำพี่น้อง
ไม่เท่าไร เท่าไรกันแล้ว สาวพัน
หมูบ่นะ
แล้วเขาหัวกินบ่ของเนี่ย
กินเถอะแหล้วเห็นจมหิวเขาหิวเขาอยู่
เป็นโต้ได้ค่ะโต้เท่าไร
ตัวละแสนตัวนี้ด้วยสะ
เป็นเป็นได้สามใหม่นี่นะสิบกะละ
เอาไปโตดีกว่า
มันมีเป็นพันอยู่
เอารถกระทั่นไปทางมัน มีแต่เอาปลาให้ยายหอมมาตัวหนึ่ง ปลาตัวเท่าไหร่ปลา
ปลาตัวแปดสิบ
ตัวแปดสิบพี่น้องไอ้ปลา
โอ้โห
เขา
หน้าปลาคอนะเอ้ย
เขาสั่งตำอยู่บ่
ฮะ
ฮะ
นั่นคนคลั่มนี่ กินยังแค่ละคลั่ม
ไม่ใช่บ่เขาอันน่ะ มีไก่มีตับ แล้วก็มีตำไทยของลุง ยายหอมกินปลาป่ะยาย
มามาแล้วนี่เนี่ย
ตำส่งตำแซ่บๆเนาะพี่น้อง
จานเปล่าหนึ่งสอง
อันนี้ก็ป้าแม่ใหญ่หอม ลงมือพี่น้อง อยู่วัดธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ายายหอมกินปลา
Happy birthday ลูก กายแข็งแรงเด้อร่ำรวย ปิ้งปลาปิ้งสามสิบ
เออ
เกียน เฮ้ย